สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ หลังจากจบเกมการแข่งขันระหว่างทีม IBK Altos สโมสรต้นสังกัดของชมพู่พรพรรณเกิดปราดกับทีม Hyundai Hillstate สโมสรต้นสังกัดของน้องสองวิภาวีสีทองนะคะ ที่ได้ทำการแข่งขันไปเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ปี 2567 ค่ะ ผลการแข่งขันปรากฏว่าเป็นทางฮุนไดที่สามารถเอาชนะ IBK ได้ 3-2 เซตด้วยสกอร์ทั้งหมด 21-25 25-22 19-25 25-16 และ 15-8 ค่ะ โดยที่การแข่งขันในครั้งนี้น้องสองวิภาวีสีทองยังไม่ได้ลงมาร่วมแข่งนะคะ เนื่องจากว่าอาการนั้นยังไม่หายดีนะยังไม่สมบูรณ์ 100% นั่นเองค่ะ และนักข่าวนะคะก็ได้เข้าไปสัมภาษณ์โค้ชคังซองฮยอนด้วยนะคะ ถึงอาการของน้องสองวิภาวี ซึ่งคลิปนี้ต่ายก็จะนำเอาบทสัมภาษณ์ของโค้ชที่ได้พูดถึงน้องสองวิภาวีมาฝากกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังบทสัมภาษณ์นะคะ เรามารับชมเนื้อหาข่าวสักเล็กน้อยนะคะ ที่สื่อเกาหลีใต้เขาได้เขียนรายงานข่าวเอาไว้นะว่าเกมการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยเป็นเกมการแข่งขันในเลขที่ 5 ต่อไปจะก้าวเข้าสู่เลขที่ 6 แล้วฮุนไดฮิลสเตทยังคงไม่ได้ส่งตัว2วิภาวีลงมาร่วมแข่งขัน แต่ก็ยังสามารถที่จะได้รับชัยชนะเหนือ IBK Altos 3-2 เซตและการแข่งขันในครั้งนี้ฮุนไดฮิลสเตทได้รับ 2 คะแนนอันมีค่า แล้วก็กลับขึ้นมาเป็นที่ 1 อีกครั้ง สามารถทวงบัลลังก์จากฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ได้อีกครั้งนั่นเอง เกมการแข่งขันในวันนี้โมมาทำไป 41 คะแนน ยางฮโยจินทำไป 24 คะแนน และก็สามารถที่จะมีเกมการบล็อกได้สูงมากๆสำหรับยางฮโยจินและเกมการแข่งขันในครั้งนี้โค้ชคังซองฮยอนส่งโกเยริมลงมาเป็นตัวจริงในการแข่งขันเป็นครั้งแรกในระยะเวลา 358 วัน เพื่อรักษาเสถียรภาพในการรับโกเยริมเนี่ยไม่ได้ลงมาเป็นตัวจริงเนี่ยนานมากๆแล้วนะ ส่วนมากเธอเนี่ยจะเป็นแค่ตัวสำรองประมาณนี้ค่ะและสื่อของเกาหลีใต้เขาก็ได้รายงานข่าวเอาไว้ค่ะว่าอย่างไรก็ตามโกเยริมนั้นก็ยังไม่สามารถรักษาเสถียรภาพในด้านเกมรับของเธอได้อย่างสมบูรณ์สื่อเกาหลีใต้ได้เขียนไว้นะคะว่าโกเยริมนั้นยังแสดงแบบขึ้นขึ้นลงลงในแต่ละเซตค่ะ นั่นก็หมายถึงมันไม่เสถียรนั่นเองในเรื่องของเกมรับนะ แล้วก็เกมการแข่งขันในครั้งนี้ต้องสู้กันยาวนานถึง 5 เซตเลยค่ะ โค้ชคังซังฮยอนนะคะมีการให้สัมภาษณ์ด้วยนะคะว่าในช่วงเริ่มต้นเกมเนี่ยเราทำได้ดี แต่เราประสบปัญหาเมื่อด้านเกมรับของเรามันไม่คงที่ ไม่รู้ว่าวิภาวีจะสามารถกลับมาเล่นได้อีกครั้งเมื่อไหร่ แต่วิภาวีก็ได้มีการมาฝึกซ้อมร่วมกันกับทีมอยู่แล้ว ผมจำเป็นที่จะต้องสลัดความกังวลนี้ออกไป และผมก็หวังว่านักกีฬาคนอื่นๆนั้นจะสามารถทำบทบาทที่เขาได้รับได้เป็นอย่างดี สื่อเกาหลีใต้ได้เขียนรายงานข่าวเอาไว้นะคะว่าวิภาวีสีทองนั้นไม่ได้ลงมาร่วมแข่งขันกับทีมเนี่ยเป็นเกมที่ 3 แล้วนะคะ ในเกมแรกเนี่ยเจอกันกับฮึงกุกไลพิงสไปเดอร์เกมที่ 2 เจอกันกับไฮพาสเอ็กซ์เพรสเวย์แล้วก็เกมนี้ที่เจอกันกับทาง IBK Altos ค่ะ สื่อของเกาหลีใต้รายงานข่าวอีกนะคะว่าวิภาวีเนี่ยมีรายชื่ออยู่ในสโมสรแต่ไม่ได้มีรายชื่อว่าเป็นตัวสำรอง และการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยจะใช้ผู้เล่นที่ตีจากภายนอก 3 คนได้แก่โกเยริม จองจียุน แล้วก็คิมฮูยังนะคะ สื่อเกาหลีใต้เขาก็มีการสัมภาษณ์โค้ชคังซองฮยอนต่ออีกนะคะว่า แล้วคุณมีวิธีหรือว่ามีแผนการอย่างไรสำหรับนักกีฬาในเกมการแข่งขันในเลกที่ 6 โค้ชก็ได้ตอบเอาไว้นะคะว่าผมคิดว่าผมจะใช้นักกีฬาเมื่อนักกีฬาคนนั้นอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ 100% หากเขาจะเข้าร่วมในสภาพที่ 60-70% นั้นผมไม่โอเค โค้ชพูดแบบนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้วิภาวีก็ยังมีอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่อยู่ ผมก็ต้องให้เวลาเขาสักหน่อย แต่ในช่วงเลกที่ 6 นี้ วิภาวีสีทองน่าจะมีอาการที่ปกติแล้วนี่ค่ะ และโค้ชก็ยังพูดต่อนะคะว่าวิกฤตก็คือวิกฤต แต่เราจะต้องมาดูว่าเราจะปฏิบัติตัวอย่างไร ในสถานการณ์ที่มันเกิดวิกฤตอย่างนี้ ผมจะไม่โลภมาก ผมจะไม่รีบเร่งที่จะส่งวิภาวีลงมา ผมจะเตรียมร่างกายของวิภาวีให้พร้อมเพื่อที่จะสู้ในช่วงเลกที่ 6 ค่ะ นี่ค่ะคือคำให้สัมภาษณ์ของโค้ชคังซองฮยอน ซึ่งถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวนะ โค้ชนึกถึงสภาพร่างกายของนักกีฬาเป็นหลักค่ะ หลังจากนั้นสื่อของเกาหลีใต้เขาก็ได้เขียนรายงานข่าวด้วยนะคะว่านักกีฬาในทีมฮุนไดฮิลสเตทเนี่ยตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง เพราะจะมีช่วงที่การแข่งขันเนี่ยทางฮุนไดเนี่ยมีความพ่ายแพ้เกิดขึ้นทำให้หล่นมาจากการเป็นจ่าฝูงลงมาเป็นอันดับ 2 โค้ชก็ได้ตอบตรงนี้นะคะว่าแน่นอนผู้เล่นทุกคนหรือว่านักกีฬาทุกคนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกวิตกกังวลบ้าง แต่อย่างไรก็ตาม ผมไม่ได้คิดว่าเราจะต้องมาอยู่ในตำแหน่งจ่าฝูงของฤดูกาลนี้อยู่แล้ว ผมต้องขอบคุณพวกเขาด้วยซ้ำที่พวกเขาสามารถที่จะทำทีมให้ขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งจ่าฝูง มันอาจจะหล่นลงมาบ้าง หล่นมาอยู่ในอันดับที่ 2 บ้าง ผมมองว่าไม่เป็นไร ผมยังมีความเชื่อมั่นในศักยภาพของลูกทีมของผม และพวกเขาทำได้ขนาดนี้ ผมค่อนข้างพอใจ ณ เวลานี้ผมเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะก้าวเข้าสู่เลขที่ 6 ด้วยความมั่นคง และนี่ก็คือคำให้สัมภาษณ์ของเฮดโค้ชคังซองฮยอนค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยโค้ชก็ได้เดินออกจากห้องสัมภาษณ์ไป แล้วก็นักข่าวมุนบกจูนะคะ ก็ได้เขียนรายงานข่าวเพิ่มเติมอีกว่าโค้ชมีความมุ่งมั่นอย่างมากสำหรับเลขที่ 6 ค่ะ เอาละค่ะแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยได้รับชมรับฟังกันแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างที่เฮดโค้ชของน้องสองวิภาวีได้ออกมาสัมภาษณ์แบบนี้นะคะดูความมุ่งมั่นของโค้ชเนี่ยมีค่อนข้างสูงเลยทีเดียวค่ะเพื่อนแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ค่ะหากตายแปลผิดหรือว่าพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ